เห็นข่าววันนี้ข่าวของช่องสามแล้วก็คำมีข่าวเตรียมทลายห้องเย็นบริษัทใหญ่ที่สงขลา กักตุนหมูกว่า สองแสน กิโลกรัม เมื่อวันก่อนครับผมทักษิณชินวัตรแฉว่าที่ราคาหมูมันแพงนะเป็นเพราะว่ามันมีห้องเย็นน่ะ กักตุนหมูเอาไว้ สี่แสน กิโล น่าแปลกใจไหมว่าทำไมทักษิณรู้ก่อนประยุทธ์วะ ทั้งทั้งที่ประยุทธ์เป็นนายก ไอ้คนที่หนีไปอยู่เมืองนอกดันรู้ก่อนคนที่อยู่ในประเทศ เดี๋ยวต้องมีสลิ่มมาคอมเมนต์บอกว่าทักษิณน่ะแม่งอยู่เบื้องหลังการกักตุนหมูอีก ทักษิณมันเลยรู้ก่อนประยุทธ์ นี่ถ้าเกิดทักษิณไม่พูดไอ้พวกบรรดาห้องเย็นที่มันกักตุนหมูกันอยู่ณตอนนี้มันจะโดนจับกันไหม ถ้ามันลำบากลำบนกันนักนะครับผมนะ ก็ไปตามทักษิณกลับมาเป็นนายกเถอะ พอดูแล้วนะหลายรอบแล้วก็คือมันหลายรอบแล้วนะที่กว่าที่ประยุทธ์จะกระดิกตัวไปทำอะไรได้เนี่ยต้องรอให้ทักษิณพูดก่อนเนี่ย ทำไมวะ ประยุทธ์มันคิดเองไม่ได้หรือไงวะเนี่ย